สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะของใน TikTok นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้ามาใน Google นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของ TikTok นะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาเป็นสตรีมไลฟ์สดได้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลย เราใช้เป็น 30 นาทีเนาะ อ่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy ลิงก์หน้าวิดีโอ TikTok ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ หรือหน้าสตรีมไลฟ์สดของเรานั่นเองเนาะ ก็เอาไปอันนี้ดีกว่านะ ก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะนำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ 50 นะคะ เราใช้ขั้นต่ำก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 1 ชั่วโมง 12 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 29 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ ตอนนี้นะคะจากยอดแค่ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 43 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากเลยเนาะ